รู้จัดการดิ
มาสิ ไปไหน
มาลูกมา
บอกว่า เขาหยิบนักกระติกในยาม เนี่ยยามในทะเลเนี่ย
อ่ะรู้จัดการดิให้มาไม่มา
เออเดี๋ยวให้ขึ้นรถมาไม่ขึ้น
ไม่ต้องมายุ่งโอ้โหไอ้ทรงเดียวกันเลย
ในยามมันนักกระติกรู้จักไหม แล้วเก็บลูก
สตาร์ทเลย
การ
อะไรนะ
ยกเฟรมที่พัง มันกระติกลูก
การบัวรู้จัดการดิจะทำเฟ
พี่เล็กให้
เออ
พี่เล็กมา
อ่ะต่อยกันเลย
เฮ้ย
การจัดการได้การจัดการเลย การจัดการรู้ได้เลยทำมาเก้านักอะเอาเซเอาเซ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นเลย เฮ้ยใจเย็น
ไม่ได้ไม่ได้
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็นพ่อใจเย็น
ใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อใจเย็นพ่อพ่อโอเคพ่อ พ่อใจเย็นลูก เออโอเคโอ้กอดกันลูกอย่าเก๊กันลูกอย่าเก๊กันไว้เออกอดกันจูบปากกันเลย จูบปากกันดิ จูบปากกันโอ้สายเออ จูบกันแล้ว ตลกว่ะ เออน่ารักกัน
ไปยกยกไป